เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก่อนศัลยกรรมกับพัฒนาการความสวยค่ะ เรียกได้ว่าขณะนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเธอค่ะสำหรับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือว่าเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต เจ้าของค่ายเพลงดังอย่างได้หมดถ้าสดชื่นกับประเด็นการแบ่งผลประโยชน์ 70-30 ค่ะ กับนักร้องหนุ่มที่มาร่วม featuring เก้าเกิกพล ในเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว รวมไปถึงค่าตัวเวลาไปออกรายการได้เพียงแค่ 500 บาทเท่านั้น ทั้งนี้เจนนี่เองได้ออกมาไลฟ์เป็นการชี้แจงตามที่เสนอข่าวไปแล้วค่ะ วันนี้ทางทีมงานเราเลยไม่พลาดจะพาทุกท่านมาชมความปังของเธอในสมัยเรียนก่อนที่จะเข้าวงการ พัฒนาการความสวยมาจนถึงปัจจุบัน เรียกได้ว่าหลายคนเห็นแล้วต้องร้องโอ้โห เพราะว่ามาไกลมากแน่นอนค่ะ ไม่รอช้ามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ